สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนวันนี้เราจะมา unbox ก้านไม้หอมหรือว่า reeddiffuser แบรนด์ของคนไทยนะคะ มีแบรนด์ไหนกันบ้างไปดูกันเลยค่ะ สำหรับแบรนด์แรกนะคะ ชื่อ UDAYA Thailand ราคาขวดละ 290 บาทนะคะ เราสั่งมาทั้งหมด 2 กลิ่นนะคะ คือ Moroccan Vanilla กับ Wild Vanilla ค่ะ กล่องถัดมามาจากแบรนด์ Scent Studio นะคะ ราคาขวดละ 490 บาทค่ะ แพ็กเกจของเขาก็น่ารักมากนะคะ ข้างในก็แบบมีของแถมมาให้นะคะ เป็นกลิ่นอื่นๆที่เราไม่ได้สั่งมานะคะ เราสั่งมาทั้งหมด 2 กลิ่นอีกแล้วนะคะ กลิ่นแรกเป็น English Vanilla แล้วก็ Classic Pear ค่ะ แบรนด์สุดท้ายนะคะ ชื่อแบรนด์ว่า Klinn นะคะ เป็นแบรนด์ที่เราชอบ packaging มาก แล้วก็ข้างในกล่องนะคะ เวลาเปิดมาก็จะมีกลิ่นหอมมากๆค่ะ เราซื้อมาในราคา 524 บาทค่ะ กลิ่นที่เราซื้อมานะคะ ชื่อกลิ่นว่า Happiness ค่ะ ใน 3 แบรนด์นี้เราว่าแบรนด์ Klinn เป็นแบรนด์ที่มีแพ็กเกจน่ารักมาก และเขาก็ใส่ใจรายละเอียดมากๆเลยค่ะ สำหรับกลิ่น Happiness ที่เราเลือกมานะคะ ด้านในจะเป็นกลิ่นพีชหอมอ่อนๆ น่ารักมากเลยค่ะ ผ่านไปครบ 3 แบรนด์แล้วนะคะ เพื่อนๆคนไหนมีแบรนด์ในดวงใจก็สามารถแนะนำเรามาได้นะ วันนี้เราลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย